สวัสดีเพื่อนๆชาวNASARAอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้มารีวิวปลอกพวงมาลัยนะครับ ผมได้ สั่งจาก Shopee นะครับ ผมได้สั่งจากร้าน PJ Car Center นะครับ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย ปลอกพวงมาลัยรุ่น RB 01 นะครับ เป็นสีดำนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูสินค้านะครับว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ ก็เอามาใช้กับ เจ้ารถไถคูโบต้านะครับ B2140 นะครับพวงมาลัยขนาด 14 นิ้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ อาจจะมืดสักหน่อยนะครับ แต่ว่าจะให้ดูความสวยงามนะครับ แล้วก็ คุณภาพนะครับของพวงมาลัยนะครับ ของปลอกพวงมาลัยนะครับ ถือว่าคุณภาพดีทีเดียวเลยครับ การเก็บ ได้ และความนุ่มนะครับ ผมต้องการความนุ่ม ได้แจ้งทางร้านไป ที่ได้มาถือว่า ถูกใจสุดๆครับถูกใจสุดๆแนะนำครับสำหรับรถไถนะครับ หรือว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยขนาด 14 นิ้วนะครับ สีดำ แล้วก็เก็บลายเก็บแคปเป็นด้ายแดงนะครับ สำหรับวัยรุ่น หรือวัยผู้ใหญ่ได้ทั้งหมดครับ สวยงามมากครับ ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ กับร้าน PJ Car Center สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ